สวัสดีนะคะ พี่สนิสานะคะจากบริษัทโอวาทโปรแอนด์ควิกนะคะ ซึ่ง บริษัทโอวาทโปรแอนด์ควิกเนี้ย ก็ ก่อตั้งมาปีนี้ก็เป็นปีที่ ยี่สิบห้า ละนะคะ จะมีการปรับกลยุทธ์ในเรื่องของการตลาดนะคะ ในเรื่องของการที่เราจะให้ลูกค้า ได้ถึง ถึงถึงตัวของโอวาทเนี่ย ในเรื่องของความสะอาดของเราจะเน้นเรื่องความสะอาดเนาะบางทีลูกค้าเนี่ยอาจจะ เออเราอยากจะทำความสะอาดบ้านอยากจะความความสะอาดออองค์กร จะติดต่อไปที่ไหนดีนะคะตอนนี้เราเปิดโอกาสให้ลูกค้า ได้รู้จักกับโอวาทนะคะในในครั้งนี้ แต่นี้ถ้าท่านสนใจในเรื่องของงานความสะอาดหรือไม่ว่าจะเป็นน้ำยาหรืออุปกรณ์ทุกชนิดนะคะโอวาทมีจำหน่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของ สาม เอ็ม Diversey หรือ Ecolab นะคะ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยของเราก็มีพร้อมในการที่จะจำหน่าย
เราพูดเรื่องผลิตภัณฑ์
และ ให้คำแนะนำในการใช้งานนะคะ
ไปทำผิด
ส่วนในเรื่องของทำความสะอาดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยของโอวาทเนี่ยมันมีมีงานบริการเกี่ยวกับเรื่องทำความสะอาดโดยเฉพาะนะคะถ้าลูกค้าอยากจะทำความสะอาดที่บ้าน หรือ อยากจะทำความสะอาดสำนักงานนะคะก็สามารถติดต่อมาได้หรือณวันนี้ถ้าลูกค้า ยังไม่มั่นใจในบริษัทโอวาทนะคะก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะคะ